เจริญสุขเจริญพร ญาติโยมสาธุชนคนดีทั้งหลาย โอกาสนี้ก็จะมาถึงในคลิปที่ หน้าที่สี่สิบเอ็ดโยมในเรื่องของพุทธวจนะ หมวดธรรม การจองจำที่ทารุณเจ็บปวด จองจำอยู่ในอะไรเดี๋ยวมาฟังกันดูพระพุทธเจ้าบอกว่า ภิกษุทั้งหลาย ความไม่มีศรัทธาไม่มีหิริไม่มีโอตตัปปะไม่มีวิริยะไม่มีปัญญาในกุศลธรรม มีอยู่แก่ผู้ใด เรากล่าวบุคคลนั้น เรากล่าวบุคคลผู้นั้นว่า เป็นคนจนเข็นใจไร้ทรัพย์สมบัติ ใน ในอริยวินัย พระพุทธเจ้าท่านตรัสนะ ภิกษุทั้งหลายคนจนชนิดนั้นเมื่อไม่มีศรัทธาไม่มีหิริไม่มีโอตตัปปะ ไม่มีวิริยะ ไม่มีปัญญา ในกุศลธรรม เขาย่อมประพฤติกายทุจริตวจีทุจริต มโนทุจริต เรากล่าวการประพฤติทุจริตของเขานี้ว่า เป็นการกู้หนี้ เพื่อจะปกปิดกายทุจริต วจีทุจริตมโนทุจริตของเขา เขาตั้งความปรารถนาอันเลวทรามปรารถนาไม่ให้ใครรู้จักเขา ดำริไม่ให้ใครรู้จักเขาพูดจาเพื่อไม่ให้ใครรู้จักเขา ขวนขวายทุกอย่างเพื่อไม่ให้ใครรู้จักเขา เรากล่าวการปกปิดความทุจริตอย่างนี้ของเขานี้ว่า เป็นดอกเบี้ย ที่เขาต้องใช้ เพื่อนสาพรหมจารีผู้มีศีลเป็นที่รัก พากันกล่าวปรารภเขาอย่างนี้ว่า ท่านผู้มีอายุนี้ ทำอะไรทำอะไร คือทุจริต อย่างนี้มีปกติ ประพฤติกระทำอะไรอะไรทุจริตอย่างนี้ เราเรากล่าวการถูกกล่าวอย่างนี้ว่าเป็นการทวงหนี้ ก็ฟังย้อนอยู่สักคลิปหนึ่งนะฟังย้อนมาสักคลิปหนึ่งก่อนก็ได้นะ แล้วก็ไปฟังกันต่อ เขาจะไปอยู่ป่าก็ตามอยู่โคนไม้ก็ตามอยู่เรือนว่างก็ตามอยู่ กุศลจิต กุศลวิตกนะอันเป็นบาปประกอบอยู่ด้วยความร้อนใจย่อมเกิดขึ้นกลุ่มรุมใจอารมณ์จิตอารมณ์จิตใจของเขา เรากล่าวอาการอย่างนี้ว่าเป็นการถูก ติดตามเพื่อทวงหนี้ ภิกษุทั้งหลายคนจนชนิดนี้ครั้นประพฤติกายทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริตแล้ว ภายหลังแต่การตาย เพราะการแตกทำลายแห่งกายเนี่ย ย่อมถูกจองจำในนรกบ้าง ในกำเนิดเดรัจฉานบ้าง ภิกษุทั้งหลาย เราไม่มองเห็นการจองจำอื่นแม้อย่างเดียวที่ทารุณอย่างนี้เจ็บปวด อย่างนี้เป็นอันตรายอย่างนี้ ต่อการบรรลุโย คะเขมธรรมอันไม่มีธรรมอันยิ่งกว่า เหมือนการถูกจองจำในนรกหรือในกำเนิดเดรัจฉานอย่างนี้ หน้าที่หน้าที่สี่สิบสองต่อเลยโยมในเรื่องของความเป็นไปได้ยาก ความเป็นไปได้ยาก พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจะสำคัญความข้อนี้ ว่าอย่างไร ฝุ่นนิดหนึ่งที่เราช้อนขึ้นด้วยปลายเล็บนี้กับมหาปฐพีนั้น ข้างไหนจะมากกว่ากัน ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญมหาปฐพีนั้นแหละเป็น ดินที่มากกว่า ฝุ่นนิดหนึ่งเท่าที่ทรงช้อนขึ้น ด้วยปลาย พระขณานี้ เป็นของ มีประมาณน้อย ฝุ่นนั้นเมื่อนำเข้าไปเทียบกับมหาปฐพีย่อมไม่ถึง ซึ่งการคำนวณได้ เปรียบเทียบได้ไม่เข้าถึง แม้ซึ่งส่วนเสี้ยว ภิกษุทั้งหลายอุปมาฉันใดอุปไมยก็ฉันนั้น สัตว์ที่จุติจากกำเนิดเดรัจฉานไปแล้วจะกลับไปเกิดในหมู่มนุษย์มีน้อย โดยที่แท้สัตว์ที่จุติจากกำเนิดเดรัจฉานไปแล้วกลับไปเกิดในนรก กำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยมีมากกว่าโดยแท้ ข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย ข้อนั้นเพราะความที่สัตว์เหล่านั้นไม่เห็นอริยสัจทั้งสี่ อริยสัจสี่ อะไรเล่าสี่อย่างคืออริยสัจก็คือทุกข์อริยสัจ คือเหตุให้เกิดแห่งทุกข์ อริยสัจก็คือความดับไม่เหลือแห่งทุกข์อริยสัจคือทางดำเนินให้ถึง ความดับทุกข์ไม่เหลือแห่งทุกข์ ภิกษุทั้งหลายเพราะเหตุนั้น ในเรื่องนี้เธอพึงประกอบโยคะกรรมอันเป็นเครื่องกระทำให้รู้ว่าทุกข์เป็นอย่างนี้ เหตุเกิดขึ้นแห่งทุกข์เป็นอย่างนี้ ความดับไม่เหลือแห่งทุกข์เป็นอย่างนี้ ทางดำเนินให้ความให้ถึงความดับทุกข์ไม่เหลือแห่งทุกข์เป็นอย่างนี้ดังนี้ ไอ้เรื่องทุกข์นี้เราผ่านไปแล้วนะโยมเราผ่านไปแล้วจะไปเปตวิสัยเลยอ่ะข้ามไปที่เปตวิสัยเลย เปรตวิสัยในหน้าที่ยี่อ่าหน้าที่สี่สิบสามกันต่อเลยนะเปรตวิสัยหนึ่ง อธิสัง อธิสังขาริกเปรต อธิสังขาริกเปรต ท่านพระโมคคัลลานะกล่าวว่า อาวุโสผมลงจาก คิช คิจกูตะบรรพตคิจกูฏบรรพตเนี่ยคือภูเขานะภูเขาคิจกูฏบรรพต เขตพระนครราชคฤห์นี้ ได้เห็นอัฐิ สังข คาลิกเปรต มีแต่ร่างกายมีแต่ร่างกระดูกไม่ไม่ใช่ร่างกายร่างกายเป็นกระดูกละ มีแต่ร่างกายที่เป็นกระดูกลอยไปในเวหาฝูงแร้งเกี่ยว และนกตะกลุ่ม พากันโฉบอยู่ขวักไขว่ จิกสับโดยแรง จิกทิ้ง ยื้อแย่งตาม ซ่องซี่โครง สะบัดซึ่งเปรตนั้นอยู่ไปมา เปรตนั้นร้องครวญคราง เป็นเปรตยังร้องครวญคราง อาวุโส ผมนั้นได้คิดเช่นนี้ว่า น่าอัศจรรย์จริงหนอน่าประหลาดจริงหนอ ที่สัตว์แม้เห็นป่านนี้ยักษ์แม้เห็นป่านนี้เปรตแม้เห็นป่านนี้ การได้อัตภาพแม้เห็นป่านนี้ก็มีอยู่ ภิกษุทั้งหลายพากันเพ่งโทษติเตียน โพลธนาว่าท่านพระโมคคัลลานะอวดอุตริมนุสสธรรม ครั้งนั้นพระผู้มีพระภาครับสั่งกับภิกษุทั้งหลายว่า ภิกษุทั้งหลาย สาวกทั้งหลายย่อมเป็นผู้มีจักษุอยู่ย่อมเป็นผู้มีญาณ มีญาณอยู่ เพราะสาวกได้รู้ได้เห็นหรือได้ทำสัตว์เช่นนี้ให้เป็นพยานแล้ว ภิกษุทั้งหลาย เมื่อการก่อนเราก็ได้เห็นสัตว์นั้นแต่เราไม่ได้พยากรณ์ ถ้าเราพยากรณ์สัตว์นั้นและคนอื่นไม่เชื่อเรา ข้อนั้นก็จะพึงเป็นไป เพื่อไม่เป็นประโยชน์เกื้อกูลเพื่อทุกข์แก่เขาเหล่านั้นสิ้นกาลนาน ภิกษุทั้งหลาย สัตว์นั้นเคยเป็นคนฆ่าโคอยู่ในพระนครราชคฤห์นี้เอง โดยวิบากแห่งกรรมนั้น เขาหมกไหม้อยู่ในนรกหลายปี หลายร้อยปีหลายพันปีหลายแสนปี แล้วได้ประสบอัตภาพเช่นนี้ด้วยวิบากแห่งกรรมนั้นแหละที่ยังเป็นส่วนเหลืออยู่ ภิกษุทั้งหลาย โมคคัลลานะพูดจริง โมคคัลลานะไม่ต้องอาบัติ ข้อที่สองก็คือมังสเปสิเปรต ได้เห็นมังสเปสิเปรต มีแต่ชิ้นเนื้อ ลอยไปในเวหา ฝูงแร้งเหยี่ยวและนกตะกรุมพากันโฉบจูขวักไขว่ จิกสับโดยแรงจิกทิ้งยื้อแย่งสะบัด ซึ่งเปรตนั้นอยู่ไปมา เปรตนั้นก็ร้องครวญคราง ครั้งนั้น พระผู้มีพระภาครับสั่งกับภิกษุทั้งหลายว่า ภิกษุทั้งหลาย สัตว์นั้นเคยเป็นคนฆ่าโคอยู่ในพระนครราชคฤห์นี้เอง ข้อที่สามมังสปิทินทเปรต ได้เห็นมังสปินทเปรตมีแต่ก้อนเนื้อลอยไปในเวหา ฝูงแร้งเหยี่ยวและนกตะกรุม พากัน โฉบอยู่ขวักไขว่ จิกสับโดยแรงจิกทิ้ง ยื้อแย่งสะบัด ซึ่งเปรตนั้นอยู่ไปมา เปรตนั้นก็ร้องครวญครางครวญคราง ครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคก็ได้ตรัสสั่งกับ พระภิกษุทั้งหลายว่า ภิกษุทั้งหลายสัตว์นั้นเคยเป็นคนฆ่าคนอยู่ในพระนครราชคฤห์นี้เอง ถึงได้มารับกรรม ข้อที่ข้อที่สี่ก็คือนิ นิจฉาวิเปรต นิจฉาวิเปรต ได้เห็น นิจฉาวิเปรตชาย ไม่มีผิวหนังนะลอยไปในอากาศลอยไปในวิหาร ฝูงแร้งทั้งเหยี่ยวและนกก็ตะกรุมพากันโฉบอยู่ขวักไขว่จิกสับโดยแรงจิกทิ้งยื้อแย่ง สะบัดซึ่งเปรตนั้นอยู่ไปมาเปรตนั้นก็ร้องครวญคราง ครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคก็ รับสั่งกับภิกษุทั้งหลายว่า ภิกษุทั้งหลาย สัตว์นั้นเคยเป็นคนฆ่า เคยเป็นคนฆ่าแกะอยู่ในพระนครราชคฤห์นี้เอง ต่อมาก็ เปรตตัวที่ห้านะ หรือว่าข้อที่ห้า อาสิโลมเปรต อาสิโลมเปรตเนี่ย ก็ลอยไปในวิหารเหมือนเดิมนะถูกแหลงถูกกาจิกจิกเหมือนกันนะร้องครวญครางเหมือนกัน ก็เลยตรัสกับภิกษุทั้งหลายบอกภิกษุทั้งหลายว่าแต่ก่อนครั้งที่เป็นมนุษย์เนี่ย สัตว์นั้นน่ะเคยเป็นคนฆ่าฆ่าหมูฆ่าสุกร ในพระนครราชคฤห์เนี่ยก็เลยกลายมาเป็น อาทิโลมเปรต ตายมาแล้วก็ไปเป็นโลสิโลมเปรต ข้อที่หกก็คือสติโลมเปรต สติโลมเปรต คือคนที่ ตั้งแต่เป็นมนุษย์ สัตว์ตัวนี้ เคยเป็นคนฆ่าเนื้ออยู่ในพระนครราชคฤห์นี่เอง ก็เลยกลายมาเป็นสัตติโลมเปรต ข้อที่เจ็ดก็คืออุสุโลมเปรต ได้เห็นอุสุโลมเปรตเนี่ยเป็นชายนะมีขนเป็นลูกศร ลอยไปในเวหาลูกศรนั้นก็ของมันก็หลุดลอยขึ้นไปแล้วตกลงมาที่กายของมันของมันเอง เสียบมันเองเปรตนั้นก็ร้องครวญคราง ครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคก็รับสั่งกับภิกษุทั้งหลายว่า ภิกษุทั้งหลายสัตว์นั้นเคยเป็นเพชฌฆาตอยู่ในพระนครราชคฤห์นี่เองคือเพชฌฆาตใช้ลูกศรนะ ใช้ลูกศรยิงคน เมื่อตายไปแล้วก็ลูกศรที่มันยิงคนมันก็ลอยขึ้นบนเวหาก็ตกลงมาใส่ตัวเอง สำหรับคลิปนี้ก็ ไว้แค่นี้นะโยมก็ติดตามตอนต่อไปติดตามคลิปต่อไปแล้วกันก็ขอเจริญพร ครับในเรื่องพุทธวจนะอยู่นะ อ่าแต่มาถึงเรื่องของเปรต <laughs> พุทธวจนะหมวดธรรมโยม ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์ เจริญพร